แสงแดดอุ่นๆในยามเช้า ท้องทุ่งสีเขียวที่ดูพราว แมวน้อยนอนอยู่ใต้เงาต้นไม้สัมผัสเสียงนกร้องเป็นจังหวะใจ นกกาเริ่มบินออกหากิน ภูเขาต้นไม้ดูสดชื่นจริงๆ ลำธารไหลผ่านชุ่มฉ่ำใจ ช่างเป็นวันที่ให้ใจได้ร่าเริง โอบรับกับธรรมชาติสัมผัสทุกอย่าง ยามฝนมาเป็นความสดชื่นในป่า ทุกสิ่งเขียวขจีเต็มไปทั่ว เป็นความสุขเติมใจในยามว่าง ลมพัดเบาๆให้ความ